มื้อนี้ตัดสินใจเอาหมาเขามาเลี้ยงแล้ว หมาที่ไปที่คนเอาไปปล่อยนะจ้าเอาไปปล่อยสี่โตว คุณแม่ต้องเอาเขาไปเกียไปเลี้ยงที่บ้านร้าง คุณแม่ก็เลยตัดสินใจ หาคนเอาไปเลี้ยงซอยอีกสองโตเนาะ หมามันมีปกติมันมีห้าโตแต่ว่า มันเห็นสี่โต เดี๋ยวนี้ ก็เลยขอแบ่งกัน ไปเขาเจ้าเลี้ยงซอยอีกสองโตเพราะว่าหมา หมาคุณแม่นี่มันมีหลายโตมันมีสิบเอ็ดโต อยู่บ้านร้างนี่ก็มีอีก หมาน้อย หมาเร็วๆ หมาน้อยหมาน้อย หมามีสิบเอ็ดโตแล้วก็มีแมวอีก ก็เลยตัดสินใจ เอามาเลี้ยง มื้อนี้ตัดสินใจ ไปเอาหมาน้อยเขามาเลี้ยงในนาดีกว่า ไปส่งเขาส่งน้ำมัน ลำบาก ที่แรกบ่ได้เอามาย่านหมาใหญ่มันกัดหมาใหญ่หลายโต หมาอยู่นี่สิบเอ็ดโต หมาน้อยหมาใหญ่ น่าสงสารมากเลย เจ้าบุญหลงตั้งชื่อให้เจ้าบุญหลง เจ้าบุญหลง ใครเอาเจ้ามาปล่อยทิ้ง ฮะ ใครเอาเจ้ามาปล่อยทิ้งไม่สงสารหมาเลย อีกตัวอีกตัวเดี๋ยวเตรียมตัวอาบน้ำเลย โอ้เก่งจังเก่งจัง เก่งจังเลย อืม แชมพูบ่มีแชมพูคนกับบ่มีเบิด อืมมีมัดบ่ อืม มัดก็มีเนาะ
ขาตัวว่าน อาบน้ำตามมาไปตั้งไหนตัว
ไปไปอาบน้ำไปลูกโอ้ยอาบน้ำอาบน้ำโอ้อาบน้ำอาบน้ำอุ้ยโอ้ยอย่าบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านโอ้ยยายพาไปอาบน้ำปะโอ้ยโอ้ย ไปอาบน้ำ อืม อืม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 อาบน้ำอาบน้ำ เอ้ย
อย่าง อย่างนั้น
เอามาเลี้ยงอยู่น้ำมูนี่ละเลี้ยงอยู่หน้านี่ละอาบน้ำอาบน้ำ โอ้ <laughs> บ่เคยบ่เคยอาบน้ำ
เอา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 
โอ้ยย่านน้ำย่านน้ำ
เอา
โอ้ยมันย่านน้ำ อืมโอ้เก่ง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  เก่งจังเลยบักหลาอาบน้ำเด้อโอ้อีตัวนี้ อีตัวนี้โอ้ตัวแม่ โอ้ ผู้ใดเอาไปทิ้งไว้ป่า เจ้าของเป็นผู้ใด เออ เลยตูนมาเอามาไปปล่อยทิ้ง อืม มีแชมพูเอาสันไล่ เอาสันไล่อาบให้แชมพูเบิด นี่อีกตัวนี่ นี่ จอย จอย จอยเอ้ย จอย จอย จอยจอย หยอกเขาหน่อยมักจอย จอย
เกิดยังไง
เดี๋ยวมึงเตรียมตัวอาบน้ำเลยมึงนี่เตรียมตัวอาบน้ำเลยนี่ นี่มึงบ่เคยอาบน้ำจักเที่ยบักจอย นี่อีตุนสงสารเอามาเลี้ยง หมาอยู่นี่ก็หลายเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดตัว ย้อนความสงสารล่ะพี่น้องเอ้ย หมาหน่อยตาดำๆมึงนี่ไปถิ่มได้ลงคอเนาะ ไปถิ่มได้ลงคอหมาน่ะนะ จะอดอยากหิวโหยคือคนนี่แหละ อากาศแห้งร้อนแห้งเอา อืม นั่นมัด อืม เออมัดแม่ที่น้ำคอน้ำหูนี่ อืม
หลังแซ่บเกิน มันว่าเขาตาดูว่าเขาตาดอก นี่เขาตามัน
จะหักเลยนะอืมอืม เคยอาบน้ำบ่มึงอืม โอ้มาดีๆก็มาปล่อยทิ้ง กำลังต้มข้าวให้หมา ต้มข้าวปลาย ข้าวก็อืดอืด ปกติก็จะซื้อข้าวแห้งข้าวแห้งมาแช่น้ำต้มให้กิน ข้าวแห้งก็ไม่มี ต้มข้าวปลาย ต้มข้าวปลายให้หมา ต้มปลายข้าวจ้ะ หมาเยอะสิบกว่าตัว นี่ละมาเอามาใหม่ หมาคนไปปล่อยทิ้งเอามาเลี้ยง เอาไปกินข้าวไหมลูก หมามีเยอะหมามีหลายโตจ้ะนี่ หมาหลายตัวจ้ะหมาหลายตัว ต้มปลายข้าวให้กินเนี่ย หมาเยอะ นี่ก็มีอีกจ้านี่ หมาที่คนเอามาปล่อย หมาที่คนเอามาปล่อยทิ้งไว้ ไปไป ไปกิน กินข้าวปะ ข้าวเนาะ ไปกินข้าวปะ หมาคนเอามาปล่อยไว้ มันบ่มีหม่องไปมันก็เลยมาอยู่นี่ เอาลูกปะ สงสารก็เลยเลี้ยงไว้ ว่าไง ฮะ แล้วพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหมาจักได้บุญได้บาป มันต้มเขาหาเขามาให้กินเช้าแลง เนี่ยแม่เขาเนี่ย แม่เขาเนี่ยกินไก่ กินไก่แต่ก็ เลี้ยงไว้ จ้าผู้ใดมีจิตเมตตาเด้อพี่น้อง มีจิตเมตตาสงสารสัตว์นำกันเนาะจ้า เออทางคุณแม่ก็อยากได้ พวกอาหารเนาะจ้าเนาะ พวกอาหารเม็ด อาหารเม็ดมาไว้ให้ ให้หมากินเนาะจ้าผู้ใจบุญว่อนผู้ใจบุญจ้า เราจะทำบุญทำทานนำหมาน้ำแมวเนาะจ้าเด้อ ซอยคุณแม่เลี้ยงนะจ้าแม่ ซอยคุณแม่เลี้ยงนะจ้าพี่น้อง ได้บุญได้กุศลเด้อจ้า คุณแม่ก็ซื้อข้าวป่ายมาต้มจ้าพี่น้อง อาหารการกินมัน บ่มีจ้ามันขาดแคลนจ้า จ้าผู้ใดมีจิตเมตตาเนาะจ้า มีจิตใจเอ่อเป็นบุญเป็นกุศล คุณแม่ก็อยาก ได้อาหาร อาหารหมาจ้า ที่คุณแม่เลี้ยงนี่คุณแม่ก็บ่ได้หยังดอกจ้าแต่ว่าคุณแม่สงสารเนาะ สัตว์โลกคือกันเนาะ เกิดมาแล้วก็ต้องตายถึงเวลาก็ต้องตายบ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์เนาะ แต่ว่าตายก็ตายให้อ่าโดยธรรมชาติตายเจ็บตายป่วย บ่อยากให้ตายทรมานอดอยากหิวโหยเนาะ หมาที่คนเอาไปทิ่มสี่ตัวนั้นคุณแม่ก็เลย เอามาเลี้ยงไว้ในนาแล้วจ้ะ เอามาเลี้ยงไว้ในนาแล้ว เอามาก็มาอาบน้ำอาบหยังเก็บมัดเก็บเม่นให้ อันนี้หมาเขาจะเอามาทิ้งนะมันมาอยู่นี่ก็เลย เอ่อเลี้ยงไว้เนาะมันคือสิหิวโหย แต่ว่ามันมากินไก่เนาะมันมากินไก่จ้ะมันมากินลูกไก่ เลยได้จับลามโซ่ไว้ ลามโซ่เพิ่นไว้จ้ะ เพิ่นก็มาออกลูกอยู่นี่ล่ะเจ็ดโต แต่เพิ่นน่ะติดเซิงมาหม่องอื่นมาออกลูกที่นี่เนาะ ออกลูกเจ็ดโต แต่ว่าลูกเพิ่นน่ะตายไปแล้วสี่ เพราะว่าแม่เพิ่นน่ะกัด กัดลูกตายแล้วก็กินลูก กินให้เห็นสดๆกินให้เห็นเต็มตาเลยถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ว่าเอาลงทั้งช่องบ่ได้เนาะจ้ะ